เด็กๆข้างบนเนี่ยก่อนมาช่วงใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะติดมาม่าค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เลยชวนกันอยู่วันหนึ่งชวนกันยำยีมาม่า เพราะว่าเคยลองดูเหมือนกันว่าอ่ะเอ๊ะเด็กเขาจะติดอะไรในมาม่าเนาะก็ให้เขาทำมีก็ไปปรึกษา พี่จิตอาสานะคะว่าอย่างนั้นเดี๋ยวลองดูว่าเขาให้เขา ใช้มาม่ากับใส่ผักเยอะๆเขาก็ไม่กินนะเอ๊ะเราบอกเอ๊ะติดมาม่าแล้วทำไมไม่กินมาม่าวันนั้นก็เลยคุยกับเขาค่ะว่าอย่างนี้ลองงี้ไหมอยากจะกินมาม่าใช่ไหมให้จัดเต็มเลยใส่ให้ทุกอย่างเลย ที่เขาอยากจะกินแต่มีเงื่อนไขนิดนึงอะค่ะว่าวิธีการของเขาก็คือให้เขาเคี้ยวไปเรื่อยๆแต่ยังไม่ให้กลืนนะกินไปเรื่อยๆเนี่ยเคี้ยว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 เวลาเขาอยากจะกินก็ยังไม่ให้เขากลืนนะ แล้วก็ให้เขาดูให้อ่านอาการว่าเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าเขาเคี้ยวไปเนี่ย คือเขาเคี้ยวจนบอกให้เคี้ยวให้เป็นน้ำเลยให้เขาเคี้ยวไปเรื่อยๆแล้วอมปรากฏว่าเด็กกินมาม่าหนึ่งกี่ห่อไม่รู้กินกันหลายคนอยู่อะกี่ห่อ หนึ่งห่อเนี่ยค่ะกินกันไม่ได้กินกันเสร็จแล้วก็
อ่า
สุดท้ายไปบ้วนทิ้งแล้วก็ถามว่ารสชาติก็หลังจากนั้นก็มาคุยกันนะคะว่าอ้าวแล้วเขากินแล้วเขาเห็นอะไรมั่งเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันเผ็ดทะลุปากอะจากเดิมที่ว่าปกติเรากินมาม่าใช่ไหมคะเราอยากจะกินปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องรีบกลืนเราจะไม่เห็นความเผ็ดของเขาหรือว่ารสชาติอะไร นี่ปรากฏว่าเขากินไปแล้วเนี่ยพอ อยู่ในปากเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเผ็ดทะลุปากมากเขาพยายามกลืนนะคะรอบแรกพอกลืนเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็บอกงั้นเคี้ยวใหม่รอบแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะกินไม่ทันเนาะมัน คือเหมือนกับว่าเขาไม่ทันอาการเขารีบกลืนลงไปแต่เขาเห็นอาการที่มันเผ็ดมากแต่พอกินไปครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยพอเคี้ยวไปเคี้ยวมาปรากฏว่าเป็นน้ำปุ๊บอยากจะคายก็คายไม่ได้ <laughs> อยากจะกลืนก็กลืนไม่ลงปรากฏสุดท้ายก็กินมาม่านั้นน่ะไม่หมดแล้วก็บ้วนทิ้งแต่ถามว่าเขายังรู้สึกอยากจะกินอร่อยในมาม่าไหมเขายังมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะกินมาม่าอยู่แต่เขารู้แล้วว่า สิ่งที่เขาติดจริงๆอ่ะมันคือความเผ็ดคือผงชูรสแล้วมันก็จากที่แบบอร่อยมากๆมันเคี้ยวไปนานๆอ่ะความอร่อยมันหายไปอ่ะสิ่งที่อันนั้นที่ณตอนนั้นที่เขาลองให้เขาลองทำดูนะคะเผื่อว่ามีใครอยากจะติดมากๆก็ลองไปย่ำยีมาม่าดูก็ได้ค่ะประมาณนี้ค่ะจะแลกเปลี่ยน
สาธุ สิ่งที่เขาติดเนี่ยมันไม่ใช่เผ็ดจัดไงมันเผ็ดประมาณนี้ มันหวานประมาณนี้เปรี้ยวประมาณนี้เขาเรียกว่าจุดไคลแม็กซ์จุดลงตัวของแต่ละคนที่เขาไปติดมันต่างกันทีนี้ ความติดเหล่านี้ ที่ได้ทำมาคือมันไม่เที่ยง มันเลยบ่ายแล้วตอนนี้อย่าไปนอนอะไรเงี้ย คือนอนเวลานอนกลางวันเนี่ยมันบอกมันไม่เที่ยงนะคือมัน ไม่เที่ยงเราอยู่ไปเมื่อกี้เล็กเขาบอกใช่ไหมพอทำอะไรไปไอ้ความอยากจะนอนเมื่อกี้มันหายไป เมื่อกินเข้าไปเหมือนกัน ไอ้ที่ว่าอร่อยนี่นะพอเข้าไปแล้วมันไม่ใช่อุปทานไม่ใช่สิ่งนั้น ไม่ใช่เหมือนที่เราคิดก็จะผลัก ก็จะคือมันก็จะมีแค่นี้แหละถ้าไม่ตรงไอ้อุปทานเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนแล้วมันปรุงไม่ได้ถูกตรงนั้นอ่ะมันก็จะไม่กินไม่หมดหรอก เหลือ อะไรที่กินมากก็สั่งอีกชามหนึ่ง <laughs> มันก็จะมีตรงไปตรงมาเราต้องเห็นให้ได้ว่าไอ้ที่เราอาการมันไม่เที่ยงหรอก ยืดเวลาออกไป อะไรอร่อยกินทีหลังดิใช่ไหมเอามาวางไว้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งกินอย่างอื่นให้อิ่มก่อนอ้าวเดี๋ยวลดไอ้ความอยากจะกินมันก็หายไป เห็นได้อ๋อมันไม่เที่ยงแล้วทำไมเราต้องให้มันเติมให้มันล่ะเติมความอร่อยให้มันอยู่เรื่อยมันก็อ้วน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 พอไม่ได้กินมันก็ทุกข์ นั้นเรารู้ความจริงของมันว่ามันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ แล้วมันไม่มีตัวตนนะเราทำให้มันหายไปได้นะ หลักไตรลักษณ์ตรงเนี้ยที่หลวงปู่สอนพ่อครูสอนเนี่ยเอาไปใช้กับกิเลสไม่ใช่เอาไปใช้กับอย่างอื่นว่าเอาเดี๋ยวอะไรนะ ร่างกายมันก็ไม่เที่ยงอะไรเงี้ยมันหยาบๆมันเป็นภายนอกแต่ว่าต้องเห็นให้ได้ถึงอาการจิตที่มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์ แล้วก็ทำให้มันหมดตัวตนให้ได้กับทุกอย่างก็ใช้ลักษณะนี้แหละ เชิญ โยมจิตราหรือเปล่า นะยกมือป่ะ หรือใครยกมือเมื่อกี้อ้าวหายไปละ มีคนเขาเขียนมาบอกว่า นะโยมบอกว่าตอนแรกอยากจะพูดนะกิเลสมันอยากจะพูด บอกว่าตั้งใจว่าจะกลับมาแล้วจะมาพูดในกลุ่มวันนี้ ท่านเปิดห้องช้าคิดว่าวันนี้มีงานอื่นก็วางใจ นะเลยฝึกพูดด้วยความตื่นเต้นนะโยมวิญญาเขาบอกว่าตอนแรกตั้งใจจะพูดตอนหลังก็ไม่พูดละเอาตอนหลังมาพูดก็ได้ <laughs> เมื่อกี้โยมเขาบอกว่าพูดเมื่อกี้เฮียงก็ยกมืออะตอนนี้ไม่พูดละเห็นไหมว่าความคิดของเรานี่มันเปลี่ยนตลอดเวลา อย่าไปยึดถือว่าความคิดของเรามันถูกมันใช่มันจริง มันเปลี่ยนได้ตลอด สิ่งที่เราจะทำให้เที่ยงคือใจที่มันแบบ ไม่ไปอินไม่ไปสุขไม่ทุกข์อะไรนี่เราทำได้อย่างเดียวเท่านั้นแหละแม้แต่ความคิดเรายังเปลี่ยนเลยใช่ไหม พ่อครูเนี่ยก็ความคิดก็เปลี่ยนไป นะไม่ได้เป็นความคิดที่จะยึดถืออะไรแบบนั้นนะมันทำให้ทุกข์ <coughs> อย่าง สิ่งที่เราควรจะละเบื้องต้นเนี่ยคือศีลข้อที่หนึ่งศีลข้อที่หนึ่งเนี่ย เป้าหมายคือลดโทสะ สิ่งที่เราควรจะให้มันหายไปมันไม่เที่ยงคือโทสะ สังเกตว่าถ้าคนถือศีลกินมังเข้าไปเนี่ยใจจะเย็นลง ใจจะแบบโกรธได้ยากขึ้น นะใครมาแย่ก็โกรธได้ยากขึ้นแต่ถ้าถือศีลแล้วก็โกรธเพิ่มขึ้น <laughs> อะไรไม่ได้ดังใจเพิ่มขึ้นแปลว่าถือศีลแบบกดข่ม ไม่ได้ถือศีลเข้าไปอ่านอาการจิตที่เป็นทุกข์เพราะนั้นเขาจะไม่เห็นทุกข์เพราะมันได้แค่สมใจที่ถือได้แค่นั้นแหละ แต่ถ้าอย่างที่เด็กเขาทำเมื่อกี้อ่านอาการจิตว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นความสุขหรอกนะไอเนี่ยนะมันเป็นทุกข์ด้วยซ้ำไป <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเห็นทุกข์เนี่ยมันจะไม่อยากไป เอาสิ่งนั้นมาใส่ตัวเองหรอกเพราะว่ามันรู้ว่าเป็นเหตุแห่งทุกข์ไอ้ความอร่อยเนี่ยจริงๆมันก็คือทุกข์ แต่มันไม่รู้มันคิดว่าสุข สุขมันไม่มีหรอกพระอรหันต์เนี่ยบอกทุกข์เท่านั้นที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไอ้แค่อยากจะกินก็ทุกข์แล้วแค่ดำริโอ้ยดำริในกามขึ้นมาโอ้ยเฮ้ยทุกข์ละ เมื่อก่อนเนี่ยดำริแถมพูดแถมทำด้วยอยากจะกินอะไรก็คิดขึ้นมาปรุงแต่งเข้าไปหาในมือถืออะไรเสริมเข้าไปอีกเสริมกิเลสเข้าไปเข้าไปเข้าไปสุดท้ายก็ไปทำสมใจกินแล้วก็หมดกระตังก็จบ กินสมใจแล้วไงต่อบอก ก็หาอะไรแปลกๆเพิ่มขึ้นอีก ไปกินไอ้ที่ภัตตาคารไม่พอต้องไปกินในป่าอุ้งตีนหมี ตีนหมาอีก <laughs> กินตีนหมา ตีนไก่ คือปรุงแต่งไปสารพัดไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาปรุงแต่งกับ ไอ้สิ่งนั้นมันไม่เที่ยงหรอกมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ถ้าใครรู้ทุกข์เนี่ยไม่อยากจะเอาหรอกไอ้สิ่งเหล่านั้นอ่ะอยากจะมาแบบลดละ ทั้งนั้นแหละกลางๆดีกว่าจิตสบายๆเรื่องอะไรโง่ทำให้เราทุกข์ ไปปรุงแต่งกิเลสใส่ตัวเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็บอกไม่มีมาม่านี่ดีแล้วบอกอยู่บนดอยในผักป่า เผลอๆเห็นทีวีเขากินนั้นนี่อยากจะกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ล่อกิเลสขึ้นมาบอกโอ้ยกินแค่นี้ก็พอแล้วมีประโยชน์แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ปรุงแต่งกลับ วันนี้เราพูดแต่เรื่องกินกันทั้งเรื่องเลยเนาะ แต่ว่าเรื่องกินมันก็สำคัญแหละบอกว่าเรื่องกินเรื่องใหญ่แต่เรื่องไม่ได้กินเนี่ยใหญ่กว่าบอก โมโหหิว เพราะนั้นความดูดความผลักเนี่ยเรื่องกินก็สำคัญถ้าเราไปอินกับเรื่องกินมากจิตที่โทสะเราก็จะขึ้นเพราะมันได้สมใจบ่อยๆ แต่ถ้าเรากินอะไรที่กลางๆกินอะไรที่มันธรรมดาได้ใจเรากลางๆได้โทสะเราก็จะลดลงด้วยศีลข้อหนึ่งก็เกี่ยวด้วย นะพูดถึงนะ